สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 kHz ครับในวันนี้ครับมาติดตามภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในการส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มระบบ RO เพื่อเป็นของขวัญประจำปี 2568 ให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ ในวันนี้นะครับมาติดตามภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนนะครับในการดำเนินการส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มระบบ RO ตามแผนการโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ครับโดยโครงการดังกล่าวนะครับเป็นหนึ่งในโครงการที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการเพื่อมอบเป็นของขวัญพ.ศ. 2568 นะครับให้กับประชาชนในช่วงของปีใหม่นะครับโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชุมชนผ่านการจัดหาและติดตั้งระบบผลิตน้ำดื่มคุณภาพสูงด้วยเทคโนโลยี Reverse Osmosis หรือว่า RO ครับซึ่งสามารถผลิตน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐานด้านสุขอนามัยระบบน้ำดื่มนี้ไม่เพียงตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ครับแต่ยังมุ่งเน้นการสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายหลักได้แก่ครูนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาและประชาชนในพื้นที่ครับให้สามารถเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดอย่างเพียงพอซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพและการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการจัดหาน้ำดื่มนะครับและยังสร้างความมั่นใจในคุณภาพของน้ำดื่มที่ใช้ในการบริโภคในชีวิตประจำวันด้วยครับโครงการนี้ถือว่าเป็นการดำเนินงานตามภารกิจเพื่อประชาชนโดยมุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนและการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่อย่างยั่งยืนครับนับเป็นของขวัญปีใหม่ สำหรับชาวตำบลหนองพันจันทร์และพื้นที่ใกล้เคียงอีกทั้งยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนในระยะยาวอีกด้วยครับณพื้นที่ของโรงเรียนวัดยอดสุวรรณคีรีตำบลหนองพันจันทร์อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ